ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ที่ธุดงคสถานปฏิบัติธรรม เตรียมพร้อมก่อนตาย ถ้ำเขาแหลม อยู่ที่ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว เออ วันนี้กลับมาจาก บิณฑบาตเนาะ วันนี้อากาศรู้สึกว่า เออ อากาศ รู้สึกว่าอากาศ อากาศเย็นสบายวันนี้ครึ้มครึ้ม ครึ้มคือฝนจะตก ครึ้มเหมือนฝนจะตกนะวันนี้ อากาศครึ้ม เหมือนฝนจะตก ไอ้นี่มา สิไป ส่งถ้ำตีวะ จะไปด้วยหรือนี่ไอ้ตัวนี้ ไอ้ฟักไอ้แฟงนี่ ที่ไปส่งถ้ำหรือเปล่า หน่วยอารักขา วันฝนจะตกอากาศครึ้มๆโอ้นู่นทางนู้นทางจันทบุรีนู่นตก แต่เช้านู่น เออ อยากให้ตกอยู่หรอกมันแล้งมานานอยู่ แล้งเป็นอาทิตย์แล้ว ฝนก็ยังไม่ตก ฝนยังไม่ตกเป็นอาทิตย์แล้ว ข้าวโพด หักได้แล้ว แก่แล้วข้าวโพด ข้าวโพดแก่แล้ว ข้างนี้ก็หักแล้ว เตรียมตัวที่จะปลูกรุ่นสองฝนตกมาเนี่ยเขาก็ปลูก ฝนตกมาก็ปลูกอีกแล้วรุ่นสอง อากาศครึ้มๆลมพัด ต้องนอนส่ำเสาตัว เออฉันแล้วก็นอน สบายปัญญังเด้ เออสบายครับ ฉันแล้วก็นอน นอนบังจิตบังใจเจ้าของ พุทโธพุทโธไป เออนอนระลึกถึงความตาย กูตายแน่ๆกูตายแน่ๆว่าอย่างนี้ มันถึงบยาน บยานโควิดเด้คันว่าตาย กูตายแน่กูตายแน่นี่ ภาวนาไป ภาวนากูตายแน่ๆเกิดมาก็เพื่อตายมันว่าอย่างนี้ มันก็จะไม่กลัว โควิดก็จะไม่มาใกล้ ยิ่งกลัวนั่นแหละมันกำลังใจมันหมด เออไม่รู้ความจริงมันก็กลัวแล้ว ถ้ารู้ความจริงแล้วโอ้เกิดมาเพื่อตายแค่ตัวเนี่ย เออตายแต่ธาตุแต่ขันธ์ ธาตุขันธ์มันตายเฉยๆตัวเนี่ยเออ มันก็ไม่กลัวแหละ ไม่กลัวแล้ว ตายแต่ขี้ดินซื่อขี้ดินมันตาย ดินตายลมตายน้ำตาย ไฟมันตาย เออเราจะตายที่ไหน เราคือดวง จิตดวงวิญญาณดวงนามธรรมไม่ตายดอก เออมันก็ไปเกิดมาอีก อืม มันยากมันทุกข์มันยากมันทุกข์ก็เพราะ สังขารแบกสังขารร่างกายนี่แหละมันเลยทุกข์ เออสังขารร่างกาย มันบ่อแรงบ่อรังแห่งโลกทั้งหลาย เออมีเขียวก็ปวดเขียว มีขาก็ปวดขา มีหัวก็ปวดหัว มีปอดก็ยานตะปอดหายนะเออ ไปยึดกับปอดกับตับกับไตมัน ก็เลยทุกข์แล้วทุกข์คักๆทุกข์คักๆมันว่า เออมันไปยึดกับ สังขารร่างกาย บ่ฮู้ความเป็นจริงก็ไปยึด ยึดตรงไหนก็ทุกข์ที่นั่นน่ะ ยึดมากยึดมากก็ทุกข์มาก <laughs> ยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่ยึดเลยก็ไม่ทุกข์เลย เออ ว่าอีกเสียงก็ว่าง่ายเด้อเนาะ ว่าง่าย <laughs> ว่าไงครับอาตมาหัวเราะมัน หัวเราะตับหัวเราะ หัวเราะปอด หัวเราะตับหัวเราะหัวเราะปอด หัวเราะถาดซีขันหามัน <laughs> เอ้ย หัวเราะมัน ก็เสื่อมโทรมไปธรรมดาของมันเนาะ เกิดมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายนะเออธรรมดาของมันอยู่แล้ว เอออย่าไปทุกข์อะไรกับมัน เออ จะไปทุกข์ทำไมล่ะทุกข์มันดีหรือเปล่าเนี่ยเอาแค่นั้นแหละ ทุกข์บ่ดีทุกข์บ่ดีเขาจะไปเอาทุกข์มาตัว เออ ว่าทุกข์มันบ่ดีก็จะไปเอามาให้หยังทุกข์ ทุกข์สุขมันอยู่ที่ไหนล่ะมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยเด้ เออ เราทำถูกไหมคิดถูกไหมน่ะแต่คิดถูกมันก็ไม่ทุกข์เนี่ยนะ ถ้าคิดผิดมันก็ทุกข์นั่นแหละเอาว่าอย่างนั้นก็แล้วกัน อืม ว่าอย่างนั้นแหละ เออ ขี้หัวตดหายหมดเด้ ย่านโควิดเพิ่นว่า เอ้ย ย่านนี่อย่างมัน เกิดมาก็เพื่อตายนั่นแหละ <laughs> มันบ่มาเฮาก็ตายคือเก่า มันมาก็ตายคือเก่า เลยบ่ย่านน่ะนะเกิดมาเพื่อตายเนาะ เออความจริงมันก็ เขาก็เห็นกันอยู่แล้วฮู้กันอยู่แล้ว จึงไปกลัว เออ บ่แม่นว่าโควิดบ่มาเฮาสิบ่ไข้บ่เจ็บบ่ป่วยเนาะ มันมาเฮาก็เจ็บก็ป่วยคือเก่า ตายคือเก่า เออ อาตมาเลยโอ้สิย้านเฮ็ดหยังเนาะตายวะ เฮาบ่ได้ตายเนาะ <laughs> ขี้ดินมันตาย น้ำมันตายลมมันตายไฟมันตาย เออ ว่าสิตายจังได๋เฮาไปเกิดใหม่ เออเกิดใหม่ตัวต้องไปเกิดใหม่อยู่แล้วล่ะทุกคนน่ะ เกิดใหม่ เกิดภพใหม่น่ะ นี่อย่างพาไปเกิดกับกรรมดีและกรรมชั่วเนี่ยบาปกับบุญนี่แหละ เออมีบุญหลายเฮาไปเกิดหม้องบ่มีไตบ่มีปอดพู้น หม้องไหนล่ะบ่มีไตมีปอด ไตบ่มีปอดก็พุ่นแล้วเทวดาพุ่นแล้วเนาะ เออเทวดาบ่มีรูปธรรมเด้มีแต่นามธรรมเด้ เออ บ่มีไตบ่มีปอดบ่มีแข้วมันก็บ่ทุกข์กับแข้วกับปอดกับตับแล้ว เออ เป็นจังซั่นแล้ว ตายไปก็ เฮ็ดบาปไว้พุ่นแล้วไปตกนรกพุ่นแล้วตอนนี้ โอ้ยน่ะทุกข์อย่างเดียวอยู่นรกน่ะ ทุกข์อย่างเดียว ทุกข์บ่มีสุขเลยล่ะ มีแต่ทุกข์อย่างเดียวล่ะนรก เออ มีแต่ทุกข์อย่างเดียว แต่โลกมนุษย์เนี่ยไม่มีสุขมีทุกข์เลือกเอาตัว เลือกเอาคือสิบ่ทุกข์บ่สุขก็ได้บ่ทุกข์บ่สุขก็ได้ บ่ทุกข์บ่สุขก็พุ่นแล้วนิพพานหมดแล้ว เออ เลือกเอา อยู่ที่ตัวเราเนี่ยสุขทุกข์มันไม่อยู่ตรงไหนหรอกอยู่ที่การกระทำของเราเราคิดถูก มันก็สุข ไงมันเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงไงเป็นสัมมาทิฏฐิมันก็ ก็ไม่ทุกข์นะ ไม่ทุกข์ ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้วเห็นผิด ตามความเป็นจริง เออเห็นผิดตัวกันว่าเกิดแล้วว่าอยากตายมันก็เห็นผิดแล้วเนาะ เออ เกิดแล้วว่าอยากเจ็บว่าอยากป่วยมันก็เห็นผิดละ ความคิดผิดความเห็นผิด ตัวอวิชชาความโง่ความเขลาอยู่ มันก็ทุกข์แล้วเห็นผิด เห็นผิดมันก็ทุกข์อืม ไม่เห็นตามความเป็นจริงเออเกิดมาก็ต้องเจ็บต้องแก่ต้องตายเนาะ ทุกคนเกิดมาหรืออะไรเกิดมาก็ช่างมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เกิดแล้วมันไม่ตายมีที่ไหนล่ะอะไรเกิดแล้วไม่ตายล่ะ เออ อะไรแล้วเกิดไม่ตายล่ะ อาตมาขอถามดูสิ เกิดแล้วมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแต่ต้นไม้มันยังตายเนาะ เออเกิดแล้วมันต้องตายรุ่นหลังก็เกิดขึ้นมาอีก เม็ดเมล็ดมันมีเมล็ดคือกิเลสตัณหาเนี่ยเหมือนกับมนุษย์เนี่ยแหละ มันต้องเกิดอีก ตราบใดยังมีกิเลสตัณหามียางเหนียวเปรียบมันเมล็ดพืชนั่นแหละ เออกิเลสตัณหามนุษย์อะ ยางเหนียวของเมล็ดพืชนั่นแหละ เออ เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติเพราะการกระทำเพราะกรรมดีกรรมชั่วเนี่ยมันจะ ให้เราอยู่ภพไหนอ่ะ เลือกเอาอ่ะ เออเราเลือกเอาได้เราเลือกได้นะมนุษย์มันเลือกได้เด้ เลือกการกระทำ เออพฤติการต่างๆอุปนิสัยมันเลือกได้ อยู่ที่การกระทำอยู่ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยแหละ เออ ชาตินี้เรา เป็นมนุษย์แล้วก็เลือกโอ้ต่อไปชาติหน้าก็จะเป็นเทวดาก็ได้ จะเป็นพรหมก็ได้ อะไรจะพาไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมล่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกไว้หมดแล้วเด้ มีศีลมีธรรมมีความหิริโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาปต่อความชั่วตัวเอง เทวธรรมนี่เกิดเป็นเทวดา นี่เกิดเป็น พรหม พรหมวิหารสี่ มีตาทิพย์หูทิพย์ก็ได้มีฌานก็ได้ มีฌานพวกนี้ก็ต้องเกิดเป็นว่าตายจากโลกมนุษย์ มีพรหมวิหารสี่พวกนี้ก็ตายจากโลกมนุษย์ไปก็ไป โน่นเกิดเป็นพรหมไป เออ เกิดเป็นพระดาเป็นเทวดาเป็นพรหมผลมันจะบ่มีตับมีปอด จะบ่มีขามีแขว บ่มีรูปธรรมมันเลยบ่ถูก เออไปสวยสุขอย่างเดียว เทวดาเนี่ย เออมันจะหิวอะไรล่ะ มันมีท้องอ่ะมันมีฟันไม่มีแข้วอ่ะ เออ มาทุกข์มาสุขก็อยู่ที่นกโลกมนุษย์นี่แหละ เลือกได้สิบ่ทุกข์บ่สุขก็ได้ เออแล้วแต่บุญวาสนาบุญบารมี มากน้อยขนาดไหนมีความตั้งใจที่จะขัดเกลากิเลส เนี่ยกิเลสหน่อยแห่งบุญหลายนั่นแหละ กิเลสหลายบุญหน่อยเอ้าว่าสั่นก็แล้วกัน อืมกิเลสหลายก็บาปนั่นแหละ กิเลสหน่อยก็มีบุญ กิเลสหมดไปก็เป็นพระอรหันต์นั่นแหละ เออบาปนั่นแหละคือตัวกิเลส คือกรรมชั่วนั่น เว้ามันเว้าได้ละ <laughs> เว้าง่ายง่ายง่ายแท้อาตมานี่ เออ <laughs> เว้าง่าย บ่ได้ก็เว้าได้เด้บ่ได้ก็ รู้แต่ไม่ปฏิบัติมันก็ไม่มีประโยชน์ รู้แล้วปฏิบัติมันถึงจะเกิด เอ่อเกิด เกิดผล อืมปฏิบัติคือขัดเกลากิเลสเนี่ยรักษาศีลเจริญภาวนานี่แหละ ให้เกิดสติปัญญา รู้เท่าทันความเป็นจริง ในสมมุติ <laughs> อย่าไล่โควิด <laughs> เออไล่โควิด เออ โควิดมันก็บ่มีตัวมีตนเนาะ <laughs> ไม่เชื่อโลกเนาะ เชื่อโลกเขาเรียกว่า โควิดเนี่ยเปรียบมันก็พวกที่พวกนี้มันยังมี มันมีเชื้อโรคยังยัง มันอาศัยว่า เขาเรียกเขาเรียกว่า สังเสทชะ เอ่อสังเสทชะ เอ่อเชื้อโรคที่ว่าโควิดเนี่ยเขาเรียกว่าสังเสทชะ สัตว์ที่เกิดในความสกปรก ในเมือกไคเนี่ยเชื้อราเชื้อโรคเนี่ยฮะ อันนี้เป็นเชื้อโรคเด้ สังเสทชะเนี่ยนะนี่ประเภทหนึ่ง เอออาตมาก็เคยเป็นแล้วมาเคยเป็นมาแล้วเด้ เคยเคยเกิดเป็นโควิดมาแล้วอาตมานี่ ว่าสัตว์พวกนี้มัน เออมันมันมีมันแบบเชื้อโรคเนี่ยนะเขาเรียกว่าเชื้อโรคเด้ เออ โควิดเนี่ยมันเชื้อโรคเชื้อโรคในประเภทสังเสทชะเด้ สัตว์มี มีสี่จำพวกเด้สัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้นะ มีอัน มี ชลาภุชะ ชลาภุชะสัตว์ที่เกิดใน ในครรภ์ เออในครรภ์ สัตว์ประเภทไหนเกิดในครรภ์ก็มนุษย์ สัตว์เดรัจฉานก็บางบางบางจำพวก ที่เกิดในครรภ์นะสัตว์ ที่เกิดในครรภ์คือมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานบางบางพวกมันเกิดเป็นไข่ แม่ เกิดในครรภ์ มีมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานก็เกิดในครรภ์หมานี่ก็เกิดในครรภ์ มนุษย์ก็เกิดในครรภ์เอาใส่ครรภ์เกิด อาศัยท้อง ใส่ครรภ์ อัณฑชะเนี่ยสัตว์ที่เกิดในไข่ ไข่คือนกเนี่ยพวกนี้นะ พวกนกกระปอมนี่สิเต่าสิ เอองูสิ เกิดในไข่ไก่เป็ดมันนี่ สัตว์ สังเสตชะเนี่ยประเภท นี่แหละคือเชื้อโรคนี่แหละ เออเชื้อราเชื้อโรคเนี่ย ประเภทไอ้โควิดนี่แหละเนี่ยนะเขาเรียกว่าเชื้อโรค สัตว์พวกนี้นะมีวิญญาณคือกันมี มันมีกรรมของมันคือกันมันต้องมาเป็นโควิดเนี่ย เราก็มีกรรมต่อมันเหมือนกัน เออ อาตมาก็เคยเกิดมาเป็นแล้ว อาตมาเคยเกิดมาเป็น เคยเกิดเป็นมาหมดแล้วสี่จำพวกเนี่ยนะ อาตมาก็เกิดเป็น สี่จำพวกเนี่ยอาตมาเกิดเกิดมาหมดแล้ว เคยเป็นเปรตเคยเป็นสุรกาย เคยเป็นสัตว์นรก เคยเป็นสัตว์เดรัจฉาน เออเคยเป็น เชื้อโรคเชื้อรา เออเคยเป็นเทวดา เคยเป็นพรหม เคยเป็นมนุษย์เนี่ยเออเคยเป็นมาหมดแล้ว เออสำหรับอาตมาเด้ สิ่งไม่เคยเป็นก็เคย สิ่งไม่เคยเป็นก็ก็ พระอรหันต์นี่แหละ พระอรหันต์ว่าเคยคือบ่เคยเป็นจักเที่ย เออเป็นของสิบ่ได้มาเกิดดอก เออทุก สี่จำพวกเนี่ยอาตมาเป็นมาหมดแล้ว ตั้งแต่สัตว์นรกนู่น มาเป็นเปรตมาสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน มาเป็นมนุษย์ มาเป็นเทวดาเป็นพรหม เกิดมาเป็นหมดแล้ว เป็นมาหมดแล้ว สิ่งไม่เป็นก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านได้เป็น กำลังอยากเป็น <laughs> อยากเป็น เพราะพระอรหันต์มันบ่ได้เกิดอีกเด้เนาะคือจิ คำว่าเกิดก็บ่ตายบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ มันยากน้ำเกิดนี่แหละมันทุกข์อ่ะก็เลยบ่อยากเกิดอีกนั่นละ สิ่งบ่ให้เกิดก็คือดับทุกข์ ดับกิเลสตัณหา ดับกิเลสตัณหาคือ พระอรหันต์อย่างเดียวอ่ะ เออ ถึงหมองเก่าเวลาเดิมอยู่ละ ที่เก่าเวลาเดิม โอ้ ขี้กระเดือนตายขี้กระเดือนมันตายแห้งมันขึ้นมามันห่อน ฝนบ่ตกจักเที่ย ขี้กระเดือนก็เลย